ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอกในรายการศึกวันลุมพินีนะครับโดยเป็นการป้องกันแชมป์นะครับแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของ tawanchai พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็ป้องกันแชมป์โลกกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับซึ่งก่อนชกนี่ทางด้าน tawanchai ก็เป็นต่อซุปเปอร์บอนนะครับด้วยความสดหนุ่มของร่างกายนะครับความเก๋าอยู่ที่ซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็มองว่าคู่นี้นะครับอาจจะไม่ครบห้ายกนะครับแม้แต่บอสชาตรีเองนะครับก็มองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะนับน็อกสูงมากนะครับแต่ผลสรุปนะครับก็เป็นการที่เรียกได้ว่าชนะกันแค่คะแนนนะครับไม่มีการนับการน็อกเกิดขึ้นนะครับผลก็ปรากฏว่านะครับทางด้าน tawanchai นะครับ tawanchai พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็ป้องกันแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไว้ได้อย่างสวยสดงดงามนะครับโดยการชนะคะแนนซุปเปอร์บอนนะครับโดยยกแรกนี่ก็เรียกได้ว่าซุปเปอร์บอนนี่ก็วางแผนวางเกมมาดักต่อยหนักๆเน้นๆนะครับแต่ tawanchai นี่ก็มีแข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายคอยสกัดนะครับแล้วก็มีลูกถีบนี่นะครับยกสามยกสี่นี้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าลูกถีบและลูกเตะหนักๆนะครับเตะซ้ายหนักๆของ tawanchai นี่แผลงฤทธิ์นะครับทำให้ซุปเปอร์บอนนี่เรียกได้ว่ารับแข้งเยอะเกินไปนะครับก็มีอาการแผ่วมีอาการยุบให้เห็นนะครับนี่นะครับโดนทีต่อทีนะครับมวยหนุ่มมวยสดอย่าง tawanchai นี่ก็อยู่ได้นะครับส่วนซุปเปอร์บอนนี่ก็ยุบตามสภาพร่างกายแล้วครับอายุก็เยอะกว่านะครับวันนี้แต่ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับสู้ได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับถึงจะแพ้นี่แต่ก็ได้ใจแฟนมวยนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่นี้ก็สู้กันได้สมศักดิ์ศรีนะครับสมกับเป็นคู่เอกในรายการศึกวันลุมพินีนะครับและวันนี้นะครับเราก็ต้องให้เครดิต tawanchai ด้วยนะครับวันนี้แข้งซ้ายนี่ออกหนักๆเน้นๆจริงๆนะครับและก็ลูกที่เปลี่ยนเกมนั่นก็คือลูกถีบนะครับซุปเปอร์บอนนี่แก้ลูกถีบของ tawanchai ไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่า tawanchai นี่ถีบบ่อยๆนี่ซุปเปอร์บอนนี่ก็มีอาการจุกเสียดมีอาการหมดแรงได้เหมือนกันนะครับนี่แหละครับใครที่บอกว่าลูกถีบไม่สำคัญนะครับก็ดู tawanchai ถีบซุปเปอร์บอนนี่ครับนี่แหละครับสำคัญมากนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องให้กำลังใจผู้แพ้นะครับยินดีกับผู้ชนะอย่าง tawanchai นะครับและก็ให้กำลังใจผู้แพ้อย่างซุปเปอร์บอนนะครับก็วันนี้ทั้งคู่ก็สู้กันได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็เรียกได้ว่าบนเวทีนี้ใส่กันเต็มที่นะครับเกมจบก็รักและเคารพกันเหมือนเดิมนะครับ tawanchai ก็ก้มกราบซุปเปอร์บอนเลยนะครับก็อายุน้อยกว่านะครับเรียกได้ว่าก็คู่นี้นะครับก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าในไฟต์ต่อไปนะครับทางด้านบอสชาตรีนะครับจะจัดให้ tawanchai นะครับเจอกับใครนะครับแต่ในกติกามวยไทยนี่ก็คงหาคู่ยากนะครับในอนาคตดูว่า tawanchai นะครับจะมีโอกาสไปชิงนะครับเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งกับชิงกิสอัลลาซอฟไหมนะครับเราก็ต้องรอติดตามนะครับรอดูทางบอสชาตรียืนยันมานะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับและก็ให้กำลังใจซุปเปอร์บอนนะครับสู้ต่อไปนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยฝากไปด้วยครับ